สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ธาตุลมเป็นยังไง แล้วก็พลังงานของเขา อืม มันมีการเงียบกันเนาะ นิ่งกันไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ ที่นกเห็น นะคะ ปรับกล้องนิดนึง โอเค มีการเงียบนิ่งกันไปค่ะ ในเวลานี้ตัวคุณเองอะ รู้สึกเศร้า รู้สึกผิดหวัง แต่ก็ยังมีความ <coughs> ขออภัยนะคะ ยังมีความคิดถึงเขาอยู่ คิดถึงอดีต คิดถึงความหลังนะคะ ในช่วงนี้ธาตุลมอ่ะ มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาอยากที่จะ สานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะคะ คนใหม่ๆ เข้ามาสนใจคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเนี่ย ยังคิดถึงคนเก่าๆ คนที่ เสียความรู้สึกกันไปนะคะ แล้วก็ใน ในช่วงนี้ธาตุลมอ่ะ กลับมาโฟกัสเรื่องการงานการเงิน อืม แต่ก็ยังมีแอบเศร้าอยู่นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นยังไง คนคนนี้เด็กกว่าคุณได้ นะคะ เป็นธาตุลม ด้วยกันก็ได้นะกับคุณ แล้วก็ พลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวราศีพิจิก คนไกลชาวต่างชาติ ทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลได้ คุณและเขา เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก็ได้นะ เป็นคนเงียบนิ่งนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ พ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ อืม นกว่าเขารอ เขารอ อะไรบางอย่างอยู่ เขาจะตัดสินใจ ตอนนี้คือนิ่งกัน แล้วก็มีการคิดทบทวนนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อ แต่คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะ ขึ้นไพ่เดอะซันเนี่ย อืม เขาจะตัดสินใจที่จะ ไปต่อในความรักครั้งนี้ จะกลับมา เขาคนนี้อยากกลับมานะคะ แล้วเขาจะตัดสินใจ แอคชั่น มาหาคุณ จะเข้าหาคุณ ไพ่ The Empress ขึ้นฝั่งเขาอะค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ คุณเป็นคน สำคัญนะคะ คุณเป็นที่รัก คุณยังอยู่ในใจเขาอะค่ะ คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะ อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาค่ะ คนคนนี้เป็นคนถอยห่างจากคุณไปหรือคุณเป็นคนถอยห่างจากเขามาก็ได้นะ โดดเด่นเป็นคนไกลนะคะ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นเนาะ เขายังคาดหวังค่ะ ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณยัง ยังอยากคุยกับเขาไหม เขายังรักคุณอยู่ ยังรู้สึกกับคุณมากๆ ยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ อืม ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไง นกมองว่าในความเงียบนิ่งของเขาเนี่ย เขาก็ยังมีเยื่อใย เขาก็ยังรักคุณ มีความรักความหลงไหลในตัวคุณอยู่มากนะคะ คนคนนี้นะ พลังงานธาตุน้ำขึ้นมาค่ะ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เขาจะทำอย่างไรคะเขาจะกลับมาสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ ปกป้องความสัมพันธ์นี้ โอ้ จะกลับมาพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อยากกลับมาชัดเจนนะ ไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณไปได้ ไพ่สี่เหรียญขึ้นมา คุณยังเป็นที่รักนะคะ คุณมีค่ากับเขาเขาไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ไม่ชัดเจนกับคุณไหมนะคะ หรือว่ามีตัวเลือกอื่นๆด้วย แต่ก็ไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณนะ เอาจริงๆ คือเขาก็รู้สึกกับคุณมากที่สุดอะนะคะ นกว่าในช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน เขาก็เครียดมาก เขา move on จากคุณไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คิดแต่เรื่องของคุณ คิดวนคิดซ้ำนะคะ จนเขาทนไม่ได้อะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะ เขาจะติดต่อมาค่ะ คนคนนี้เป็นคนดูเจ้าสำราญ ดูเจ้าเสน่ห์นะคะ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักลงทุน ธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันมังกร เป็นนักการเมืองก็ได้ เป็นคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ คุณและเขาเนาะ ต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาตินะคะ คนคนนี้คิดถึงผูกพันกับคุณค่ะ เขาจะติดต่อมาเดี๋ยวขอเช็คความรู้สึกของคุณเพิ่มเติมนะคะ ชาวธาตุลม ขอเช็คความรู้สึกของคุณเพิ่มเติมค่ะ ธาตุลม โอ้ คุณเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มากเลยอะ คุณเป็นคนถอยออกมาหรือเปล่านะคะ นกว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณรักเขามากเลยอะ คุณสู้เพื่อเขามากเลยอะนะ อืม แต่ตอนนี้คือคุณหยุดทุกอย่างแล้วอะ คุณตัดสินใจที่จะถอยออกมาค่ะ ธาตุลม คุณเด็ดขาด คุณเอาชนะใจตัวเองได้ เขาไม่ชัดเจนกับคุณไหมนะคะ อืม คุณก็เลยถอยออกมานะ ทั้งๆที่คุณก็พยายามมากๆเลยอะกับคนคนนี้นะ ความรู้สึกของคุณค่ะ ตอนนี้ คุณไม่ค่อยที่จะเชื่อใจเขาอีกแล้วอะค่ะ ในมุมมองของคุณคือเขาดู เขาดูเจ้าชู้ดูไว้ใจไม่ได้นะคะ คุณมองไปข้างหน้าแล้วนะ ธาตุลม อยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันมีแต่ปัญหา มันมีแต่เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ คุณไพ่ Tower เจ็ดถ้วยอะ เขาน่าจะมีตัวเลือกมีคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์มากมายนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะตัดเลือกที่จะจบดีกว่านะคะ อืม แปดถ้วย คุณไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ คุณไม่ได้คาดหวังจริงๆ แม้ว่าเขาจะไม่กลับมา คุณก็จะเดินต่อไปกับตัวเองข้างหน้าในอนาคตแล้วนะคะ คุณ คุณเด็ดขาดมากๆแล้ว คุณยอมเจ็บแล้วก็จบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ เอ่อ นะ ยอมเจ็บแล้วก็จบดีกว่า เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ ค่อนข้างชัดเจนนะ คุณยังอยากให้อภัยเขาไหม โอ้ คุณมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอะ อืม ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วไม่ ไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะคะ คุณก็เลือกที่จะไปข้างหน้าดีกว่า ขอดูขยายไพ่ Queen of Swords นะคะ คุณไม่ไว้ใจเขาไปแล้วอะคือถ้าเขากลับมาในช่วงเวลาที่คุณเยียวยาตัวเองได้แล้วเนี่ย นกรู้สึกว่าเขาจะมาช้าจนเกินไปอ่ะ อืม มาช้าเกินไป แต่ในกรณีที่เขามาทันนะคะ เขามาทันถามว่าคุณจะให้โอกาสไหม เขาต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆเลยนะ อืม เขาต้องให้ความชัดเจนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเหมือนเดิมคุณไม่เอาอีกแล้วอะคุณเหนื่อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบเดิมคุณเลือกการตัดสินใจของตัวเองให้ความยุติธรรมกับตัวเองดีกว่า น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ ขอแนวโน้มค่ะ ขอแนวโน้ม ขอแนวโน้มความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ เป็นยังไง ดูเหมือนยังจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นะคะ คือจะยังไม่ได้ขาดกันขนาดนั้นนะ นกว่าที่เห็นเด่นชัดเลยนะ ก็คือการ action จากฝั่งเขา เขาจะติดต่อมานะคะ เขาจะกลับมา action พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ การเริ่มต้นใหม่ การง้อขอคืนดีกำลังจะเกิดขึ้น Magician ง้อทุกวิถีทางอะค่ะ สามดาบ ตัวเราเองก็เจ็บปวดนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ อืม มีคนที่รู้สึกเจ็บ อันนี้น่าจะเป็นเขาเหมือนกันนะ คือแบบไปไหนไม่ได้จริงๆ move on ไม่ได้ จะต้องกลับมาง้อคุณ อยากที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่นกเห็น นกมองว่ายังตัดกันไม่ได้นะคะ ต่อให้กลับมาแล้วจะไปต่อได้หรือเปล่า หรือคุณยังรักเขาอยู่ไหม อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่เห็นคือเขายังไงเขาจะจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาเขาอยู่ที่คุณแล้วแหละนะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ นกว่ายังเป็นพลังงานที่ยังเชื่อมโยงถึงกันขึ้นมามากมายนะคะ มันไม่ได้ตัดขาดกันขนาดนั้นเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ